ค่ะนักเรียนมาต่อกันนะคะ EP เมื่อกี้นะคะ ตอนที่1เนี่ย จะค้างอยู่ตรงนี้นะคะ ทีนี้เราต่อเลยนะคะเด็กๆ ขั้นตอนต่อไปนะคะที่เราจะเอาโปรแกรมนะคะ เข้ามา ต่อให้มันสมบูรณ์นะคะ เอาโค้ดมาต่อให้มันสมบูรณ์นะคะ ให้นักเรียนนะคะไปเอานะคะ ตัวหกเหลี่ยมมานะคะ ตัวหกเหลี่ยมที่เป็นเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ก็จะอยู่ที่ operator นะคะ หรือว่าตัวดำเนินการนะใช้ตัวนี้นะคะ ช่องว่างเท่ากับ 50 นะ ใส่เข้าไปเลย โอเค ใส่เข้าไปแบบนี้แล้วนะคะ เด็กๆ ทีนี้ เด็กๆจะเห็นว่าตรงนี้มันจะมีช่องว่างนะคะ แล้วก็ถ้าสังเกตดูในหนังสือดีๆเนี่ย มันจะเป็นการซ้อนทับกันของโค้ดหลายๆโค้ดนะคะ เดี๋ยวนะคะ นักเรียนค่ะ ตรงนี้เรายังเขียนไม่เสร็จเลยนะคะ ตรงนี้เรายังเขียนไม่เสร็จเลยตรง 50 นะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเขียนตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ ตรงเลข 50 นะคะ ให้นักเรียนไปเอาคำว่าความยาวของรายการจำนวนนะคะ ซึ่งมันจะอยู่ที่รายการนะคะ เอามาค่ะ ความยาวนะคะ ไปหาคำว่าความยาวนะ เจอหรือยังคะ ครูเจอแล้ว จะอยู่ข้างล่างนะคะ ความยาวของรายการจำนวนนะคะ ดึงเขามานะคะ แล้วก็เอาไปใส่ทับ 50 เลยนะคะ เด็กๆ พอใส่ทับ 50 เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนไปที่นะคะ เมื่อกี้เราลาก ตัวหกเหลี่ยมอีกตัวหนึ่งมาใช่ไหมคะ ไหนๆก็เข้ามาตรงนี้แล้วนะคะ หยิบคำว่า ค.ร.น.นะคะ หยิบคำว่า ค.ร.น.มาใส่เลยค่ะ ใส่ในช่องนี้เลยค่ะ ก็จะเป็น ค.ร.น.เท่ากับ 50 ใช่ไหมคะ ซึ่ง ถามว่าตรงนี้ถูกต้องหรือยังนะ ถ้าสังเกตดีๆยังไม่ถูกนะคะ เอาออกไปก่อน เอาออกมาวางไว้ข้างล่างก่อนนะคะ ให้ไปหาตัวนะคะ ให้ไปหาตัวโอเปอเรเตอร์มาก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวหารเอาเศษนะคะ ซึ่งจะอยู่ในตัวโอเปอเรเตอร์นี่แหละนะคะ จะเป็นตัวโค้งๆกลมๆหน่อยนะคะ เอามาใส่ แล้วก็เอา ค.ร.น.ใส่เข้าไปอีกทีนึงนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนตัวที่เขียนว่าหารเอาเศษนะคะ ก็จะให้ไปเอาคำว่ารายการที่นะคะ รายการที่ 1 ของรายการจำนวนนะ ซึ่งอยู่ในตัวแปร อยู่ในรายการข้างล่างตัวแปรนะคะ รายการที่ 1 ครูเห็นแล้วนะคะ มันจะอยู่ข้างล่าง นี่ เอ๊ะ ทำไมมันไม่มาให้อ่ะ มันเป็นอะไรอ่ะ รายการที่ 1 ของรายการจำนวนนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ ใส่เข้าไปตรงข้างหลังคำว่าหารเอาเศษเนี่ยค่ะ ให้มันเข้าพอดีบล็อกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ให้มันเข้าพอดีบล็อกอย่างนี้เลยนะคะลูก นะคะ จากนั้นนะคะ ตรงเลข 50 นะคะ ให้เปลี่ยนเป็น 0 นะ เปลี่ยนเป็น 0 นะคะ โอเค เรียบร้อย เอากลับมา เขียนต่อ นะคะถ้ามือเราไปโดนนิดนึงอ่ะมันก็จะขยับไปหมดเลยนะคะเด็กๆอ่ะทีนี้เราจะมาเขียนต่อนะคะให้เด็กๆไปเอาคำว่ารายเปลี่ยนตำแหน่งรายการทีละหนึ่งนะคะซึ่งอยู่ไหนก็อยู่ในตัวแปรแหละค่ะ นะคะเนี่ยเห็นไหมคะเขาจะเขียนว่าเปลี่ยนค.ร.น.ใช่ไหมคะแล้วก็มีลูกศรชี้ลงมาใช่ไหมเราก็ดึงมาเลยค่ะแล้วเราก็มาทำการนะคะ จิ้มตรงลูกศรนะคะแล้วก็เลือกคำว่าตำแหน่งรายการ นะคะเพราะว่าเขาจะใช้คำว่าตำแหน่งรายการใช่ไหมคะทีละหนึ่งอ่ะ ปล่อยไปต่อไปขั้นตอนต่อไปนะคะไปหาคำว่าเปลี่ยนค.ร.น.ทีละหนึ่งเหมือนเดิมค่ะเอามาใส่นะคะ ลากมาเลยค่ะเอามาใส่ใต้คำว่ามิฉะนั้นนะคะเปลี่ยนค.ร.น.ทีละหนึ่ง นะคะตรงเลขหนึ่งนะคะเราจะไปเอาตัวรายการมาใส่เพิ่มนะคะ รายการที่1ของรายการจำนวนนะคะ เอามาก่อนนะคะแล้วก็ใส่เข้าไปในเลข1แล้วรายการที่1ก็ให้นักเรียนเปลี่ยนเป็นเลข2แบบนี้นะ เช็คดูซิว่ามันเหมือนกันหรือยัง ครูลองดูแล้วนะคะตอนตรงนี้ยังไม่เหมือนนี่ นะคะตรงนี้ยังไม่เหมือนนะคะเพราะว่า ตรงคำว่าถ้าใช่ไหมคะต้องใส่อะไรลงไปคะ ต้องใส่คำว่า นะคะตำแหน่งรายการใช่ไหมคะไปเอามาค่ะ เห็นไหมคะถ้าเราทำไปเรื่อยๆเราก็จะเห็นว่า มันจะมีข้อผิดพลาดอยู่นะคะเราก็สามารถที่จะแก้ไขไปด้วยได้เลยนะคะ เอาคำว่าตำแหน่งรายการมาใส่ลงไปทับเลข1นะคะ <coughs> ตอนนี้นะคะก็เหมือนแล้วต่อไปยังไม่จบนะคะทีนี้เรามาต่อข้างล่างกันนะคะเรามาต่อข้างล่างกันต่อตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะ ทีนี้ให้เด็กๆนะคะไปเอาคำว่านะคะตั้งค่านะคะ ค.ร.น.เป็น0นะคะมันจะขึ้นว่าตั้งค่าอะไรเป็นอะไรก็ช่างนะคะมันขึ้นต้นด้วยคำว่าตั้งค่าแล้วลงท้ายด้วยเป็นช่องว่างพวกนี้นะคะหยิบมาค่ะแล้วก็เลือกตรงนี้นะคะจากคำว่าค.ร.น.นะคะเป็นคำว่าตำแหน่งรายการนะคะ แล้วก็เลข0นะคะให้เปลี่ยนเป็น เลข1นะคะเลข0ให้เปลี่ยนเป็นเลข1นะคะ เช็คดูซิคะว่ามันเหมือนกับในโปรแกรมในหนังสือหรือเปล่านะคะถ้าเหมือนแล้วก็โอเคต่อไปสุดท้ายนะคะ สุดท้ายนะคะนักเรียนเราจะใช้บล็อกคำสั่งนะคะสีม่วงนะ บล็อกคำสั่งสีม่วงเราอยู่ไหนนะคะอยู่ตรงนี้ ให้เลือกตัวที่พูดนะคะ พูดสวัสดีโดยที่ไม่มีเว้นวรรควินาทีนะคะ เอามาต่อลงไปเลยค่ะ แล้ว นะคะ ตรงที่พูดว่าพูดสวัสดีอ่ะเปลี่ยนเป็นอะไรนะคะ เขาก็ไปเอาสีเขียวมาใส่ค่ะลูก ไปที่ โอเปอเรเตอร์นะคะ แล้วก็ไปเอาคำว่าต่อมานะคะ เห็นคำว่าต่อไหมคะ ก็จะมีต่อแอปเปิลกล้วยนะคะ เอามาใส่เลยค่ะ ต่อแอปเปิลกล้วยนั่นแหละนะคะ ตรงแอปเปิลนะคะ ให้พิมพ์ใหม่นะคะ ลบออกแล้วก็พิมพ์ใหม่เป็น ค.ร.น.นะคะ ค.ร.น.คือนะคะ ส่วนตรงคำว่ากล้วยนะคะ ให้ไปเอาตัวแปรนะคะ ที่เขียนว่า ค.ร.น.มาใส่นะคะ เนี่ยค่ะ ใส่เข้าไป ชึบแบบนี้นะคะ ลองเช็คดูตัวโปรแกรมนะคะว่าเหมือนกันกับในหนังสือหรือยังนะคะ ส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 และส่วนที่ 3 นะคะ เราได้เขียนนะคะ ให้มันจบแล้วนะคะทีนี้เราจะเล่น นะคะ เราจะเล่นตรงนี้ โอเค จิ้มที่ธงเขียว ตัวนี้เขาจะถามว่ากรอกจำนวน 2 จำนวนจำนวนที่ 1 นะ เราทำตามในหนังสือเลยโจทย์ 12 ค่ะ ชึบ จำนวนที่ 2 เท่าไหร่คะ 15 อันนี้เราลองดูนะคะ แล้วก็จิ้ม แล้วเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ก็บอกว่า ค.ร.น.คือ 60 นะคะ เราไปตรวจคำตอบดูสิคะว่าค่า ค.ร.น.นะคะ ค่า ค.ร.น.เนี่ยเป็น 60 จริงหรือเปล่านะคะ การหาค่า ค.ร.น.นี่ก็คือเหมือนกับว่าเป็นโปรแกรมที่ตั้งขึ้นมาเพื่อถามว่า ค.ร.น.ของ 12 15 คืออะไรนะคะ เรามาดูวิธีการหาคำตอบ ถ้านักเรียนหาคำตอบโดยใช้หลักการทางคณิตศาสตร์นักเรียนก็ อาจจะทำได้ด้วยการแยกตัวประกอบใช่ไหมคะ แยกตัวประกอบก็จะเป็น อย่าง 12 ก็จะแยกตัวประกอบได้2คูณ2คูณ3นะคะ อย่าง 15 ก็จะแยกตัวประกอบได้3คูณ5นะคะ ซึ่งนะคะ ค.ร.น.ของ 12 กับ 15 นะคะ ก็คือ2คูณ2คูณ3คูณ5นะคะ ซึ่งก็คือ 60 นั่นเองนะคะ โอเคนะคะ ถ้านักเรียนคิดด้วยการ ใช้หลักการทางคณิตศาสตร์อ่ะ มันก็อาจจะง่ายนะคะ แต่อันนี้ก็คือ <coughs> เรายก นะคะ เหมือนกับว่าวิธีการคิดคำนวณทางคณิตศาสตร์อะมาใส่ไว้ในโปรแกรม Scratch ของเรานะคะ โอเคนะคะ เด็กๆไปลองฝึกทำดูนะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ แคปหน้าจอมาเลยนะคะ เอาแบบนี้มาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ให้มันเห็นเป็นโค้ดแบบ เห็นทุกโค้ดอะค่ะ เอาเห็นทุกโค้ดเลย นะ เอาเห็นให้มันครบอะค่ะ นักเรียนค่ะ เห็นให้ครบเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็นะคะ คลิปที่ 1 กับคลิปที่ 2 นะคะ เด็กๆสามารถเปิดดูได้ตลอดเลยนะคะ คุณครูไม่ได้ปิดกั้นนะ คะ ก็ลองไปฝึกทำดูนะคะทำเสร็จแล้วส่งด้วยนะคะ งานนี้ 20 คะแนนเลยนะคะ เพราะว่าโค้ดมันยากนะคะ สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ